True for you เสนอ รายการเกมโชว์แจกจริงแจกไม่อั้นกับความฮาคูณสอง The Sixty Second Game หกสิบ วิพิชิตแสน Tag Team สนับสนุนโดย Prego Pasta Sauce Samsung Curve ยู เอช ดี ที วี กติกา หกสิบ วิพิชิตแสน Tag Team โดยผู้แข่งขันจะต้องเลือกพิธีกรมาช่วยเล่นเกมให้สำเร็จภายในเวลา หกสิบ วินาที จากนั้นสามารถเข้าไปหยิบของรางวัลในห้องได้เลย ก่อนที่ประตูจะปิด หากชนะครบ สิบ เกมก็รับของรางวัลสะสมทั้งหมด พร้อมแจ็คพอตอีก หนึ่งแสน บาท เดี๋ยววันนี้จะได้รู้กันล่ะครับว่าทีเด็ดของสาวฝนหรือลีลาของสาวแพรวาเนี่ยใครจะแน่กว่ากันนะฮะ ส่วนตอนนี้เราไปดูกันว่าทั้งคู่เนี่ยจะเลือกอยู่กับทีมใครล่ะครับ
ก่อนที่จะเริ่มเล่นเกมนะครับ เราจะต้องมาเลือกทีมก่อนนะครับ น้องฝนและน้องแพรวา
ไม่ได้สู้ตามลำพัง
จะต้องเลือกว่าพี่สองคนเนี่ยจะอยู่ทีมใคร
เออ
จะให้ใครเลือกก่อน
ใครเลือกก่อนดี
อะไรดี
ให้พี่ฝนเลือกก่อนก็ได้
ได้ค่ะอ่าฝนอยู่ฝั่งนี้อยู่กับพี่โกติแล้วกันค่ะ
โอเคขอบคุณมากค่ะที่ไว้วางใจพี่นะฮะ
ฝนฝนอยู่กับพี่กลายเป็นสองเตี้ยจอมทะเลนเลยนะ
โอ้ยโอ้ยทำไมเขามีชื่อทีมเร็วจัง
ก็ดูดิสูง
เราต้องมีชื่อทีมมั้งเราเป็น
สองเตี้ยจอมทะเลนกับ
สองสองสวยจอม
เออแพรวาเดี๋ยวเอาไปที่เด็กเด็กสองก็ได้เด็กสองก็ได้เราเราเราทิ้งทิ้งไว้ก่อน
อ่ะแพรวาเล่นก่อนนะคะ
แพรวาเล่นก่อนนะ
แพรวาเล่นก่อนเพราะฉะนั้นจะได้เป็นคนเลือกเล่นเกมก่อนมาที่ The Random ครับ
ไปค่ะ แพรวามีสิทธิ์ในการเลือกเล่นเกมก่อน
อ่ะ
พร้อมนะคะ
พร้อมแล้ว The Random มาเลย
แกนแท่นหมุนและกำแพงพิฆาต
ไม่น่ารักเลยชื่อ
แกนแกนแท่นหมุนเนี่ยยังไม่เคยเล่นกำแพงพิฆาตจำไม่ได้เอาเป็นว่าอยากเลือกอะไรก็เลือก
เลือกเลยลูกแพรวา
เออ
ทำไม
ไม่ใช่ผลเนี่ยเหรอ
แพรวาเล่นก่อน
แพรวาเล่นก่อนโอเค
ทำไมพี่เฟิร์นไม่ช่วยหนูเลย
พี่พี่อยากจะช่วยแพรวาเหมือนกันแต่พี่อ่ะพี่
จำไม่ได้
พี่แต่พี่คิดว่ากำแพงพิฆาตดีกว่าเพราะว่าแกนแท่นหมุนอะถ้ามันหมุนหมุนเนี่ยเรากลัวว่าตัวเราจะเข้าไปอยู่หมุนหมุนแล้วกลัวเราจะไม่ไหวกลัวจะอ้วกเอา
อ่าโอเคงั้นเอากำแพงพิฆาตค่ะ
แพรวาเลือกกำแพงพิฆาต
เกมกำแพงพิฆาตเกมนี้ผู้แข่งขันจะต้อง tag team ช่วยกันลื้อกำแพงที่ขวางอยู่ออก แล้วเข้าไปหยิบของรางวัลได้เลยภายในเวลา หกสิบ วินาทีครับ
กำแพง
พิฆาต
โหเนี่ยแพรวาก็ตัวเท่านี้เฟิร์นก็ตัวเท่านี้แล้วมันจะไปข้ามกำแพ งั้นได้ยังไง
แต่เราเราก็ได้เปรียบเขาได้เปรียบทีมเขาอยู่
เออจะไปข้ามได้ไงฮะ
โอ้จะยากอะไรนี่ไง
เออยังไง โอ้ ได้เหรออย่างนี้ได้เหรอ
แหมแล้วก็ไม่บอกว่าโธ่เอ้ย
เออ
อ๋อแบบนี้ได้
แพรวาตัวหนักแพรวาตัวหนักไหม
แบบนี้ได้
เออ
เดินแบบนี้ได้
ยืนได้ไหม
เฮ้ยทำไมจะยืมไม่ได้ล่ะปะโธ่
ลองดูลองดูลองดู
เอ้ย
โอ้ยโอ้
จะดีเหรอคะ
โอ้ย
นี่เห็นไหม
โอ้ย
แบบนี้ก็โอเคสบาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอไอตัวนี้ไม่เท่าไหร่ไอมุดกับเขาทำไม ไม่ได้มีไม่ได้โดนอะไรเลยทำเป็นมุดโอ้ยโอ้ยคุย อ่ะแพรวาแพรวาลองขึ้นไปดูโอ้แพรวาแพรวาแพรวาลองขึ้นไปดู
แหม แหม พอแพรวานี่ตัวแรกเลยนะ
เอาเปียเอาไม่เอาแพรวาฝนฝนน้องฝน
บอลบอล อยู่บน อยู่ข้างบน เดี๋ยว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 ทานโทษทานโทษ หายมาจากไหนครับผม
แล้วแล้วแพรวากับฝนบอกว่าหนูไม่ขึ้นได้ไหมคะหนูไม่ได้โกตกหนูขยงฝ่าเท้าค่ะ พอได้แล้ว เออเดี๋ยวทำเองได้ไม่ต้องมายุ่งโอ้ยคือยังไงจะจะเป็นเป็นมนุษย์ให้หรือว่าจะมาแค่ยืนดูแลความปลอดภัยเฉย เอาไงแอนโทนี มาช่วยด้วยใจ
วายเอ้ย
Why why
ทำไมอ่ะวายทำไมอ่าแพรวาพร้อมไหมคะอ่าถ้าแพรวาพร้อมแล้วประจำ
You understand แพรวาแพรวาพร้อมไหมค่ะทลายกำแพงให้หมดและเข้าไปเอาของให้ได้พี่ช่วย
จุดสตาร์ทเลยค่ะ แพรวาไปจุดสตาร์ทลูก แพรวาพร้อมไหมลูก
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วนี่คือ The sixty seconds game
หกสิบวิพิชิตแสน
Tag Team
ไป
เร็วค่ะพี่สู้พี่เร็ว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 ทุกคนเร็วเร็ว
เข้าไปเข้าไปเข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปได้ ไปเลยไปเลย เฮ้ย
อ่ะอ่ะ
เออเหลือเหลือเวลาเหลือเยอะเวลาเหลือเยอะมาก
มาทีมงานคุณภาพของเราเห็นสาวๆไม่ได้เลยนะฮะ ตั้งอกตั้งใจช่วยกันแยกชิ้นส่วนกำแพง จนทำให้น้องแพรวาเนี่ยมีหน้าที่เขาวิ่งเข้าไปแล้วก็คว้าเอาโดรนถ่ายภาพออกมาจนได้แหละครับ
คือ ทีมงาน เล่นเกม
ทำไมอ่ะดีออก
คือพอพอบอก three two one go พวกมันนี่แบบเหมือนไปรื้อบ้านใครอ่ะ
ปับปับปับเลยอ่ะ เออ
หรือไม่ก็แบบว่ากำลังหาที่ซ่อนเพื่อหนีตำรวจอ่ะ
เออ
ปุ้งปังปุ้งปังปุ้งปัง
เออ
และแพรวาออกแรงมากเลยเร็วๆค่ะเร็วๆค่ะ
พี่เร็วๆค่ะ เออแล้วไอ้พวกนั้นอะทำแบบว่าตั้งใจทำมากกว่างานประจำที่มันทำอีกอะ
แล้วคุณผู้ชมครับ ทลายกำแพงเนี่ยเอาออกเพียงแค่สิบสามวินาที
เออ เร็วมาก
แต่ คุณไปดูสิครับว่าแพรวาเดินเขาหยิบอะไรมา
เขาอยากได้
หนูอยากได้
เขาอยากได้
หนูอยากได้
เออ
หนูอยากได้เหรอลูก
อยากได้ อยากได้โดรน
คือหนูเมื่อกี้เนี่ยหนูมีเวลาประมาณสี่สิบวินาทีสี่สิบกว่าวินาทีถ้าหนูไปกดตู้เซฟ
อืม
แล้วก็เอาโดรนมาวางไว้ข้างหน้าก่อนยังไม่ออกมาข้างนอกนะเอาโดรนมาวางไว้ก่อน
อ่าเก็บไว้กับถือถือตัวถือกับตัวก็ได้
แล้วหนูก็ไปกดตู้เซฟหนูได้เงินในนั้นบางทีอาจจะซื้อนี่ได้ประมาณ สี่ถึงห้า คันลูก
แต่ว่าแต่ว่าไม่เป็นไรเขาอยากได้ของที่เขาได้ไปแล้วถ้ามีเวลาเหลือไปลองสุ่มเสี่ยงดูก่อนไม่แน่อาจจะเป็นแบบว่าต่อไปถ้าเราเข้าไปไม่รู้จะเอาอะไรก็เอารู้รหัสแล้วเอาของได้เลย
อ่า แน่นอนนะอ่ะ
แต่เดี๋ยวเดี๋ยวพวกมันจะมาทุกเกมไหมถ้ามาทุกเกมนี้ สบายเลยนะดีดีเขาชอบ happy เลยอ่ะ
เดี๋ยวจะโดนเดี๋ยวจะโดนมาทุกเกมไม่ได้
เออโอเค
มาได้เฉพาะบางเกมนะครับผมอ่ะแพรวานะครับรับไปแล้วครับ
โดรน
เพราะฉะนั้นน้องฝนจะต้องเจอเกมนี้ครับแกนแท่นหมุนมา
เกมแกนแท่นหมุนเกมนี้ผู้แข่งจะต้องนั่งบนแท่นหมุนหลังจากนั้นเนี่ยแท่นจะหมุนตามเวลาที่กำหนดไว้เมื่อแท่นหมุนหยุดผู้เข้าแข่งขันสามารถเข้าไปหยิบของรางวัลในห้องได้เลยภายในเวลา หกสิบ วินาทีครับ
แกนแท่นหมุน
อ่า พร้อมนะคะ
สภาพตอนนี้เหมือนอะไรรู้ไหม
เหมือน
เหมือนเรากำลังจะโยนชิ้นเนื้อไก่ลงไปในบ่อจระเข้
แต่ว่า
สภาพหน้าแต่ละคนนี่โอ้โห
แต่ว่าพี่พี่กลับมองว่าถ้าแถวไปแถวอุบลแถวหนองคายเงี้ย
ยังไงพี่
คือทุกคนกำลังถือข้าวเหนียวคนละปั้น
เพื่อ
แล้วก็กำลังจะไว้จิ้มอึ่งโกกย่าง
อึ่งโกกย่าง
อึ่งโกกอึ่งโกก
อึ่งโกกน้องฝน
ค่ะ
จับให้แน่นนะคะพี่ไม่ได้กลัวอันตรายอะไรหรอกพี่ห่วงดูหน้าของพวกมันทุกคน ถ้าน้องฝนล้มไปโดนใครสักคนหนึ่งคันหลายวันแน่ลูก
ฝนพร้อมไหมลูก
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้ว
นี่คือ The sixty seconds game
หกสิบวิพิชิตแสนแท็ก
โอ้ย โอ้ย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 
เดี๋ยวกลับมาลุ้นและเป็นกำลังใจให้สาวฝนกันต่อช่วงหน้านะครับ สนับสนุนโดยโออิชิกรีนที เรโซนาเมน
โอ้ย โอ้ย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  โอ้ยสู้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 
อันนี้ลูกรัดไว้ฝนรัดไว้
แน่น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 สู้สู้แน่นแน่ ยาวออกยาวออกยาวออก เวลาเวลาผ่านไปแล้วยี่สิบวินาที เหลืออีกสิบวิเหลืออีกสิบวิฝน เหลืออีกสิบวิ ห้าวิสี่
ห้า สี่
สามสองหนึ่งฝน
สาม สอง หนึ่ง หยุดหยุดหยุด
หยุดหยุดหยุด
ลงลง
ตักฝนมาโอ้โห
ฝนลงมาฝนลงมา ฝนตั้งสติตั้งสติตั้งสติ
ฝน
ฝนตั้งสติมามามา
พี่ฝนฝนฝน
มา
พี่อย่ายุ่งกับพี่ ไป ไป เอามามาฝนมาไปไปไปลูก
เก้า เจ็ด
ออกมา
หก ดำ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 ออกมาไปออกมา
โอ้เจอแกนแท่นหมุนเล่นงานเข้าไปทำเอาน้องฝนเนี่ยลงมาจากเครื่องไม่ถูกเลยละฮะอย่างดีที่สุดท้ายเนี่ยได้พี่โกะและพี่เฟิร์นช่วยกันประคองเข้าห้องสมบัติแล้วคว้ากีตาร์โปร่งออกมาจนได้ละครับ
วิเดียว
วินาทีเดียว วินาทีเดียว และไอ้ฝูงทรชนเมื่อกี้นี้ มันพูดว่าแทนที่มันจะบอกว่าระวังระวังคำพูดของมันทุกคน
ว่า
ตกมาตกมา ตกมา
ไม่ บางคนบอกด้วยมาทางนี้มาทางนี้
อุ้ยไอ้ฝูงทรชน
เออแต่ว่า ต่างคนนะครับผมแพรวาก็เข้าไปเอาโดรน
โดรน
ส่วนน้องฝนนะครับก็ได้เข้าไปเอาความฝันที่เขาตั้งใจไว้ตั้งแต่แรก
เป็นคนรักเสียงดนตรี
นั่นคือกีตาร์โปร่ง
แล้วแบบเหมือนเหมือนแบบเหมือนเหมือนเหมือนคนที่แบบว่าเหมือนยุงที่โดนลมควันเมาเมาอ่ะ ไม่ไหวอ่ะไหวไหมยังโอเคไหมโอเคไหม
โอ้โหตอนนั้นมันแบบไม่คิดว่ามันจะหมุนขนาดเนี้ยค่ะ เคยเล่นที่หมุนหมุนกับเพื่อนนึกออกไหม
เออ
ไม่ได้ครึ่งเลยอะ
อันนี้หมุนเร็วมาก
แรงมากโลกหมุนแบบเนี้ย
แล้วแล้วแล้วมองเห็นพวกแบบฝูงปลาฉลามที่มันลอยลายล้อมเราไหม
มองไกลเป็นมืออย่างเงี้ย
อ่ะ
อ่ะผ่านไปแล้วคนละหนึ่งเกม
พี่ไม่รับไม่รับประกันความปลอดภัยเลยดูพวกมันพร้อม standby จะมายุ่งกับตรงนี้มากเลย
แล้วก็เหมือนว่าไอ้ไอ้ไอ้ปุ่มแรนดอมเนี่ยมันก็จะทำเป็นเป็น ก็เรียกว่าเป็นใจ
เป็นทำงานร่วม
ให้กับไอ้พวกไอ้ไอ้ไอ้กลุ่มมิจฉาชีพพวกเนี้ย
ไม่ใช่จริง
ทำงานร่วมกับพวกมิจฉาชีพ
ทำงานร่วมกับพวกมิจฉาชีพคือมันต้องมีเกมอะไรที่ให้พวกนี้มาช่วยเหลือตลอด
เออ อ่ะรอดูแล้วกันขอให้น้องสองคนมีชีวิตรอดกลับบ้านไป
มา
สาธุ
เกมต่อไปแล้วกันมา
แหมแค่เกมแรกสองสาวของเราเนี่ยก็โดนหนุ่มๆทีมงานมารุมมาตุ้มคอยช่วยแทบไม่ต้องเหนื่อยกันเลยทีเดียวนะจ๊ะซึ่งรอบนี้เนี่ยสาวฝนเนี่ยก็รับกีตาร์โปร่งไปได้ส่วนสาวแพรวาเนี่ยก็รับโดรนถ่ายภาพไปล่ะครับ
พร้อมแล้วเดินแรนดอมมา
เกม
โลโก้ยักษ์
เปิดขวดแล้วบีบน้ำใส่โหล
อ่า เปิดขวดแล้วบีบน้ำแต่พี่แนะนำว่า
ง่ายมาก
เปิดขวดง่ายกว่าถ้าถามพี่นะ
ค่ะ งั้นหนูเปิดขวดค่ะ
เออ
เย้เปิดขวด
บีบน้ำง่ายๆเกม
เกมเปิดขวด เกมนี้ผู้แข่งขันจะต้อง tag team เปิดขวดน้ำให้ครบตามจำนวนที่กำหนดไว้ภายในเวลา หกสิบ วินาทีครับ
เปิดขวดอ่ากติกาเข้าใจไม่ช้าอยู่ใหญ่เชิญที่จุดสตาร์ท
เปิดขวด กติกาเข้าใจไม่ช้าอยู่ใหญ่
พร้อมไหมคะ
พร้อมนะคะ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วนี่คือ The sixty seconds game
หกสิบวิพิชิตแสนแท็ก
Three, two, one, go! Go! มาลูกมา เร็วฝนเร็ว
โอ้โห ไม่เห็นง่ายเลย
เร็วฝนฝนเร็วฝนฝนเร็วฝน ฝนเร็วกว่านี้ฝน ห้าสิบนาที ฝนเร็วกว่านี้โอ้ฝนช้าฝนช้ามาก เหลือเวลาสี่สิบนาทีสี่สิบวินาที สี่สิบวินาทีฝน เออเหลือเวลาสามสิบวินาทีฝน ฝนช้ามากพี่โก้ต้องช่วยเลยเหลือเวลาอีกยี่สิบห้าวินาที ยี่สิบห้าวินาทีไป
ไป
ฝนไป ฝนเร็วเลยฝนเวลาน้อยมากสิบห้าสิบห้าวิ สิบห้าวิฝน ฝนอะไรก็ได้หยิบมาแล้วฝนเจ็ด
โอเคยกมายกมายกมาลูกยกมา
หกห้า
มาถ้าเกมนี้น้องฝนไม่ได้พี่โกะช่วยเปิดเนี่ยมีสิทธิ์ตกรอบนะจ๊ะ เพราะ สามสิบ วินาทีเพิ่งจะหมดหลังแรกเท่านั้นเอง แต่สุดท้ายก็ยังสามารถเข้าไปคว้าพัดลมไอน้ำออกมาได้สำเร็จละครับ
ลมไงช่วงนี้มันหน้าหนาวแล้วแอร์เราจะประหยัดไฟเราก็เปิดพัดลมแทน
ผมไม่รู้มาผมไม่รู้มา
เออ
นะฮะ อืมโอเค
พัดลมมันพัดลมวันนี้ work เลยนะ
work
มีระบบสายระบบอะไรได้ด้วย
สายเหรอ
อืม
อ๋อพอได้ไปแล้วมันก็ต้องพัดลมสาย
เอ อ พัดลมมันหมุนโถ่เอ้ย
อ๋อ พัดลมหมุนมาโถแล้ว
ว้าย พัดลมไม่ใช่เราเราอยู่เฉย
อ๋อ เอาละค่ะ น้องฝนนะครับได้ไปแล้วพัดลมไอน้ำ เพราะฉะนั้นน้องแพรวาครับกับเกมต่อไปบีบน้ำใส่โหล
ต้องไวกว่านี้นะ
เกมบีบน้ำใส่โหล เกมนี้ผู้แข่งขันจะต้อง tag team ช่วยกันบีบน้ำใส่โหล ให้ได้ตามจำนวนที่กำหนดไว้ภายในเวลา หกสิบ วินาทีครับ
บีบน้ำใส่โหล
บีบน้ำใส่โหล อ่ากติกาทราบอยู่แล้วนะครับน้องแพรวาพร้อมแล้วประจำจุดสตาร์ท
แปลว่าพร้อมนะคะ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วนี่คือ The sixty seconds game
หกสิบวิพิชิตแสน tag team
Tag Three, two, one, go!
ไป ไปดีดี
โอ้โห
ดีดี ดี
เอ้ย
ดี ดี บีบบีบก่อนบีบบีบบีบอ่ะบีบมันทิ้งไปเลยบีบทิ้งไปบีบทิ้งไปทิ้งไปเร็ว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 บีบทิ้งทิ้ง ทิ้ง
ไปไปเลย
เอาวางนี่ก่อนวางนี่ก่อนถอยมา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 เอาวางนี่ก่อน
สิบเก้า
เอาวางนี่ก่อนอ่ะโอเคไปกดรหัสผมบอก
สิบเจ็ด สิบหก
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว ออกมาแล้วจบแล้ว
เร็วจริงๆครับ tag team คู่นี้พี่เฟิร์นเนี่ยก็เปิดไปน้องแพรวาเนี่ยก็บีบเอาจากนั้นเนี่ยพอเข้าห้องสมบัติสาวแพรวาเนี่ยก็ไม่รอช้าเข็นรถจักรยานออกมาแล้วครับ
ออกแล้ว
กลับกลับบ้านพี่
ซ้อมหน่อย
เออไปเลยกลับบ้านเลยไป
อย่าเพิ่งกลับอย่าเพิ่งกลับยังไม่แพ้เลยสรุปว่าแพรวาทำได้ภายในเวลาที่กำหนดรับไปเลยจักรยา
จักรยาน
นเย้
และไม่ช้าอยู่ใหญ่นะครับไปที่เดอะแรนดอม
ผ่านไปแล้วสองเกมดูสาวฝนจะใช้เวลาในแต่ละเกมเนี่ยค่อนข้างคุ้มนะจ๊ะผิดกับสาวแพรวาที่ไม่เสียดายเวลาเท่าไหร่ซึ่งรอบนี้สาวฝนเนี่ยก็รับพัดลมไอน้ำไปได้ส่วนสาวแพรวาเนี่ยก็รับรถจักรยานไปละครับ
พร้อมไหมคะ
ต่อไปนี้ใครจะเป็น
ต่อไปแพรวาจะเป็นคนเริ่มเล่นก่อน
ค่ะเริ่มเลือกด้วย
อ่าพร้อมแล้วเดอะแรนดอมทำงาน
มา เกม เกม
เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าสาวๆจะแรนดอมได้เกมอะไรช่วงหน้านะครับ สนับสนุนโดย Head and Shoulder True Super Speed Fiber
พร้อมไหมคะ
ต่อไปนี้ใครจะเป็น
ต่อไปแพรวาจะเป็นคนเริ่มเล่นก่อน
ค่ะเริ่มเลือกด้วย
อ่าพร้อมแล้วเดอะแรนดอมทำงาน
มา เกม เกม บาสไต่ถังและโยนบาส
อ่า
บาสทั้งคู่เลยเนาะ
ได้หมดได้หมดเพราะว่าพี่เฟิร์นจะถนัดทั้ง
บาสไต่ถังแล้วโยนบาส
แต่แต่แต่พี่อะไม่
ถนัดโยนบาส
คือโยนถ้าบาสไต่ถังคือโยนบาสลงถัง
เคยเล่นบาสไหมลูก
ค่ะ
อ่าแต่ถ้าแต่ถ้าโยนบาสคือมันจะมี
ถ้างั้น เด้งพื้น
รูอยู่แล้วเด้งพื้นแล้วเข้ารู แพรวาคิดว่าแพรวาถนัดแบบไหน
บาสไต่ถังค่ะ
ไต่ถังนะโอเค
อ่าบาสไต่ถังมา
เปียกหมดแล้วเนี่ย
เคลียร์
เกมบาสไต่ถังเกมนี้ผู้แข่งขันจะต้อง tag team ช่วยกันชุนลูกบาสให้ลงถังจนครบตามจำนวนที่กำหนดไว้ภายในเวลา หกสิบ วินาทีครับ
บาสไต่ถั
มาแวว
ง
เข้าใจกติกานะคะ
ห้าลูก
ค่ะ
ถ้าเข้าใจกติกาพร้อมแล้วประจำจุดสตาร์ทค่ะ แต่หลังไม่มือ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมา ขอให้โชคดีค่ะแพรวา
ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วนี่คือ The sixty seconds game
หกสิบวิพิชิตแสน
Tag Team
ค่อยๆเก็บ มามามา ยังเฮ้ยหนึ่งแล้ว
โอ้ ย
เฮ้ย
อ่ะ พี่โก้ไหวไหม
สองแล้ว สองแล้ว สาม สามแล้ว สี่สี่แล้วลูกเดียว เร็ว ลูกเดียวเร็ว
แพรวา
ไปไปเร็วสี่สาม
เร็วแพรวา
หมาเพิ่งชมว่าเร็วไปหยกๆนะฮะ ซึ่งเกมนี้สาวแพรวาเลยขอใช้เวลาชูตบาสเนี่ยให้เยอะซะหน่อย ซึ่งก็เกือบจะไม่รอดแล้วนะครับ ยังดีที่ลูกสุดท้ายเนี่ยมาทันเวลา และเข้าไปคว้าหม้อสุกี้ออกมาได้สำเร็จล่ะครับ
ได้ไหม
ได้เครื่องแต่ว่าฝาไม่ได้ไอ้ได้ได้ได้อยู่แล้ว เพราะว่า แต่ว่าฝามันต้องไปเอารอบหน้านะ
โอเค เอาอะไรมา
ไม่รู้
หม้อสุกี้หม้อสุกี้
อ๋อมาสุกี้ค่ะ
นี่ไงหม้อสุกี้แต่ว่าฝาต้องไปเอารอบหน้านะ
ไม่ได้ฝาแต่ยังโชคดีที่ได้ปลั๊กมา โอเค
เออ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
เย้
วินาทีสุดท้ายอ่ะเหลือสี่วิชุดลูกลงนี้ฮะลงปุ๊บแล้วอ่ะสามสองหนึ่งออกมาประตูปิดปุ๊บ
ฝา
ดิขายังอยู่ไหมลูกขา
อยู่
อ๋อ
แต่ฟ้าไม่อยู่
หาอยู่ พี่เก่งเหมือนกันนะเขาชุดลงไปตั้งสามสี่ลูกเนี่ย
เพราะฉะนั้นนะครับน้องแพรวารับไปเลยครับหม้อสุกี้ อ่ะฝนเกมต่อไปเลยลูกโยนบาส
ค่ะ
โอ้โหเกมชื่อเกมสั้นมาก
เกมโยนบาส เกมนี้ผู้แข่งขันจะต้อง tag team โยนลูกบาสให้เข้าช่อง จนครบตามจำนวนที่กำหนดภายในเวลา หกสิบ วินาที แต่อุปสรรคก็คือลูกบาสจะต้องกระเด้งพื้นก่อนหนึ่งครั้งครับ
โยนบา
โยนบาสมาแล้วเข้าใจกติกานะคะน้องฝน
ส
เข้าใจค่ะ
พร้อมแล้วประจำจุดสตาร์ทค่ะ
ห้าลูกเท่านั้น พี่โกติก็ทำไป สักสี่แล้วกันให้น้องทำหนึ่ง
แต่พี่จะทำแค่สองลูกพอเพราะว่าให้ความสามารถของน้องเนี่ยได้เฉิดฉายออกมาให้ทุกคนได้รู้
โอเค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 
พี่เชื่อว่าน้องเนี่ยตัวเล็กขนาดนี้แต่ชอบเล่นบาส
อืมผม
พร้อมไหมคะ
ผมเรานี่เหมือนนกหัวขวาน
อย่าอย่าอย่า
ตรงเนี้ย โอ้เดี๋ยวมันโอ้เดี๋ยวมันยุ่ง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 โอเคอย่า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 แซวเรื่องทรงผม
อย่าแซวเรื่องผม
พร้อมไหมคะคุณฝน
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วนี่คือ The sixty seconds game
หกสิบวิพิชิตแสน
Tag Team แล้วฝน เฮ้ย ฝนไม่ต้องรอฝนฝนไม่ต้องดู
มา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 
เออเข้าคือเข้าเลยต่อเลย ต่อเลยหนึ่งเฮ้ย
หนึ่งหนึ่งมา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 พี่มา
เออฝนต่อเลยต่อเลย
มามามา
สองสองแล้ว
สองมา
โธ่เวลาหมดซะแล้วเดี๋ยวครั้งหน้ากลับมาดูกันว่าสาวฝนจะผ่านเกมนี้หรือไม่ใน หกสิบ วิพิชิตแสน tag team
ขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีครับพรีโก้พาสต้าซอส
Samsung Curve ยู เอช ดี ที วี
และที่สำคัญครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับกลับมาพบกับพวกเราสองคนพี่น้องได้ใหม่ในครั้งหน้า
แล้วก็ความสนุกในครั้งหน้าด้วย
แน่นอนนะครับวันนี้เราสองคนพี่น้องต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เหมือนจะตั้งใจทำงานเก็บตังค์ไปแต่งงานไงไม่รู้
เออพร้อมยังคะ
เหมือนจะตั้งใจเหมือน
พร้อมนะคะเขาพร้อมแล้ว
พร้อมค่ะ อะไรนะ
เขาพร้อมแล้ว
พร้อมเขาพร้อมแล้วเหรออ้าวเขาพร้อมแล้วก็แต่งได้เลยสิรออะไร
ว้าย โหยาดมมีอยู่
ทำไมยาดมกลิ่นเหม็นเหมือนปลาเน่า
อ๋อนี่มัน
ว่าโหแล้วเหนียวด้วย